แล้วครับ ปู่เอ็ม สวัสดีครับลุงเชื่อม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เห็นนิวตันบอกว่าเลี้ยงอีหยังก็อยู่นี่
เลี้ยงไอ้ ถ้าภาษาเหนือภาษากลางเพิ่นเรียกว่ากวาง
กวง
ครับ กวง
กวง
ครับ
บ่แม่นกวาง
บ่
บ่แม่นกวางแล่นสี่ขาในป่า
ก ว อง ไม้เอก กวง
สะกดจังได๋ก็
กวง
กวง
ครับ
ก
อ
ว
ว
ง
ง
โอ้ กวง
ไม้เอก
ไม้เอก กวง
ครับ
โอ้ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกัน อยู่หม่องไหนแน่ล่ะเนี่ย
นี่ครับ ครับ อยู่ตรงนี้แหละภาษาอีสานเฮาก็หลายแต่เป็นเอิ้นว่าแมงคามนะครับ
โอ้
ตัวนี้ คือที่ผมได้เลี้ยงก็คือว่าได้สมัครเข้าเป็นชมรมกลุ่มไอ้ของการเลี้ยงแมงคาม ไอ้เขามีเลี้ยง แล้วตรงนี้ผมก็เริ่มได้แบบกำลังใจว่าไปอยากเฮ็ดของใหม่ของแปลกในพื้นที่อีสานเฮาแหม ของเก่าๆเดิมๆ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดเขามีกันหลากหลายแล้วนะครับ ก็เลยอยากลองของใหม่
อันนี้คือ
แม่พันธุ์สิบ่มีเขา
โอ้ อันนี้คือตัวแม่
ครับ
โอ้
อันนี้คือตัวผู้
โอ้ ตัวผู้กับตัวแม่
ครับ
อันแต่ละตัวอายุหลายเดือนปานใด
ตรงนี้น่าจะถึง 3 เดือนครับ 3 เดือน คือเพิ่นสิไข่ใส่นี่ ไข่มันสิเป็นกกพร้าวนำแหน่ กกทอนนำแหน่ แล้วก็เพิ่นส่งมาให้เบิ่งนำแหน่ ครับ สองสายพันธุ์อยู่นี่
เดือนแล้วนี่
ตัวนี้ 3 เดือน ครับ ที่ผมเข้ากลุ่มของการเลี้ยงนี่ คือว่าหนึ่ง แต่ว่าที่เน้นๆที่เขาเล่นๆกันก็คือว่า เป็นการศิลปะเนาะ ศิลปะก็บ่แม่นการพนัน บ่แม่นการหยังดอก ก็เพียงแต่ว่าเป็นการคลายเครียดนะครับ ถ้ามันก็มีบ้างนะครับ มีบ้างธรรมดา คือว่าอยากเอาตัวใดที่เก่งเข้าไปชิง คล้ายๆเขาไก่นี่แหละครับ คล้ายๆไก่ คล้ายๆคนแหละนะครับ ถ้าชิงชนะไฟต์สองไฟต์ ราคาตัวนี้สิกระเตื้องขึ้นนะครับ บางตัวนี่แถวภาคเหนือนะครับ บางตัวนี่เป็นแสนนะครับ น้อยๆนี่
โอ้
นี่ผมเบิ่งหว่าง 2-3 มื้อนี่ เดิมพันนะครับ ข้างละ 240,000
โอ้
ครับ นี่นี่นี่
มันชนกันจังได๋เนี่ย
เขาก็สิวางไว้แบบนี้ เอาหัวชนกันไหมครับ ตะกี้ แต่เพิ่นมันสิเป็นไม้ท่อนจังซี่ เอาวางเทิงนี้ หันหัวเข้าหากันก็ชนกัน ครับ
การเลี้ยงตัวผู้ตัวแม่นี่
ครับ ครับ คือกัน เพราะมันสิกินอันนี้ กินอ้อย
โอ้
คือว่านี่คืออาหารเขา
โอ้
ครับ พอดีผมก็มีป่าอ้อยนำ มันก็เลยเหมาะ
การให้เขาผสมพันธุ์
ครับ เพิ่นผสม
ผสมยังไง นี่ ผสมแล้วตัว
ผสม
โอ้ ผสมกันเนี่ย อันนี้โตผู้
นี่ผู้ อันนี้แม่
แม่ โอ้ มันก็บ่อยู่นิ่งเนาะ
บ่ทันนิ่ง ถ้าได้นิ่งก็นิ่งอยู่เด้ เขาประกบเขากดนั่นกดนี่ยกดำได้ เทถิ่มได้ อันนี้มันสายเดียวกันครับ มันบ่ค่อย
อ๋อ
มันบ่เฮ็ดกันนะ นะครับ แต่คนละสายมันเฮ็ดครับ มันสิอาจสิแพ้ได้กินบ่ พ่อแม่พี่น้องที่รับชมนะครับเนาะ ที่ผมเลี้ยงตรงนี้ก็บ่ได้คาดการณ์มีหยังมากมายดอก หนึ่งก็ว่าเพื่อเป็นเกมกีฬา สองใจรัก สามก็คลายเครียดในตัวเจ้าของนะครับ แล้วก็อีกมันก็เลี้ยงง่าย อาหารก็เอาแต่อ้อยให้มันกินประมาณนี้ แล้วก็ ณ ตรงนี้อาชีพถ้าสิเลี้ยงเพื่อธุรกิจการขายก็ได้นะครับ ขายแบบมันกินได้นะครับ ตัวนี้กินได้ ทอดมันแซ่บ เป็นป่นเป็นหยังแกล้มเหล้ากันแหละ <laughs>